สวัสดีครับ KTK Supply นะครับ วันนี้มาดูตู้เย็นตู้แช่ขนาดความจุ แปดสิบ ลิตรนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้ แปดสิบ ลิตรเท่ากันนะครับ แต่ว่าคนละโมเดลคนละโรงงานกัน ก็จริงๆการใช้งานก็จะต่างกันนะครับ ข้อดีข้อเสียมันก็มีต่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ไอตัวตู้สีเหลืองนะครับ ชื่อรุ่น BD ทับ BC แปดสิบ นะครับ ส่วน ตู้สแตนเลสสีเงินนี้คือชื่อรุ่น BCD แปดสิบ ความจุ แปดสิบ ลิตรเท่ากันนะครับผม เรามาดูตู้สีเหลืองก่อนนะครับ ตู้สีเหลืองเนี่ยจะ วัสดุ body ของเขาจะเป็นโลหะแบบเคลือบสีนะครับ ภายนอกก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ดูชัดเจน จุดเด่นของตัวนี้นะฮะ คือวัสดุก็ไม่ได้ว่าสวยหรูอะไรนะครับ ฟังก์ชันไม่ได้มีอะไรเยอะเหมือนอย่างของพี่คูแต่ว่าจะเน้นเด่นเรื่องระบบทำความเย็นนะครับ คือเรื่องคอมเพรสเซอร์เรื่องการทำความเย็นเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่านะครับ อย่าง ตัวนี้ทำอุณหภูมิต่ำสุดได้ถึงติดลบ ยี่สิบสี่ หรือติดลบ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ และทำความเย็นในการออกสตาร์ทเนี่ยค่อนข้างเร็ว เร็วพอสมควรนะครับ เร็วกว่าของอภิคูแบบว่าเห็นได้ชัดเจนนะครับผม กล้องอาจจะโฟกัสไม่ชัดนะครับ อ่า เหมาะกับท่านที่ พ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ขายไอศครีมนะครับ ที่จะต้องเปิดฝาให้ลูกค้าเลือกรสไอศครีม หรือเปิดตักไอศครีมบ่อยๆนะครับ อันนี้เขาก็จะมีกระจก มาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เผื่อลูกค้าเปิดเลือกรสไอศครีม หรือตักไอศครีมอะไรพวกนี้มันก็ยังไงก็ช่วยช่วยไม่ให้ความเสียสูญเสียความเย็นในการเปิดฝาเป็นเวลานานนะครับผม ก็พอเราเปิดฝาแล้วเนี่ย พออุณหภูมิสูญเสียไปเนี่ยเขาทำความเย็นตีกลับมาได้เร็วนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะไว้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เน้นเปิดฝาบ่อยเน้นแช่ฟรีซนะครับ ก็จะเหมาะกับตัวตู้สีเหลืองตัวนี้นะครับ ก็จะมีหลายขนาดนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ลูกค้าสั่งจองมาผม test ให้เนี่ย ก็จะเป็น แปดสิบ ลิตรนะครับไอตัวนี้ก็ลูกค้าจองมาเหมือนกัน ส่วนตัว BCD แปดสิบ ของอภิคูนะครับ จุดเด่นคือวัสดุที่สวยหรูนะครับ มีฝาสองฝานะครับ ก็ไม่ได้ไม่ใช่รุ่นใหม่อะไร เป็นรุ่นที่มีมาอยู่แล้ว แต่ว่าล็อตนี้ที่สั่งผลิตมาเนี่ยจะพิเศษกว่ารุ่นเดิมนะครับ คือ มาดูข้อข้อพิเศษก่อน ไอตัวหน้าจอสีดำเนี่ย อันนี้เราทราบกันอยู่แล้ว เขาปรับมานานแล้ว คือเมื่อก่อนจะเป็นหน้าจอสีน้ำเงินนะครับ พอใช้ใน ที่แสงสว่างน้อยเนี่ยมันจะแสบตา ก็เลยปรับมาเป็นจอสีดำแบบนี้นะครับ ใช้ในที่มืดก็โอเคไม่แสบตาละ ทีนี้เรื่องซอฟต์แวร์ที่เขาปรับเปลี่ยนมานะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะทราบว่าตัวช่อง ช่องซ้ายนะครับ มันจะต้องตั้งให้เย็นกว่าหรือเท่ากับช่อง ขวาเสมอ หมายถึงว่า ช่องขวาเนี่ยจะตั้งให้มันเย็นกว่าช่องซ้ายไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับมาแล้วปลดล็อกแล้วให้ช่องไหนเย็นกว่าช่องไหนก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้อ่าช่องขวาตั้งติดลบสิบแปดนะครับ ช่องซ้าย อ่านี่ตั้งติดลบยี่สิบได้ละติดลบสิบเก้าหรือถ้าช่องซ้ายตั้งติดลบสิบเจ็ดนะครับ ช่องขวาตั้งติดลบยี่สิบ สามารถทำได้แล้วนะครับ จะตั้งแบบอิสระเหมือนอย่างตัว ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู เจ็ดสิบห้า สองฝาที่เป็น New Model ของเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ BCD80 ทำได้เหมือนกันแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่สั่งผลิตล็อตนี้มาเนี่ย สิ่งที่ผมปรับมาคือคอมเพรสเซอร์จากเมื่อก่อนจะเป็นคอมเพรสเซอร์ของยี่ห้อ แอล จี นะครับ ตอนนี้ก็จะใช้คอมเพรสเซอร์ของ Apicool เองนะครับ แต่ว่าจะปรับขนาดคอมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหนึ่ง step นะครับผม เพื่อนะครับ คือที่ผ่านมาเวลาผม test และใช้งานจริงเนี่ย คอมของ แอล จี มันจะได้เรื่องการกินพลังงานที่น้อยนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยการทำความเย็นที่ช้า ซึ่งขนาด แปดสิบ ลิตรเนี่ยมันจะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่และมี สอง ฝา สอง ฝาคอมเพรสเซอร์ หนึ่ง ลูกเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะครับ อย่างถ้าตั้งติดลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียสทั้งสองช่องเนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างนานมาก และมันจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนหืดจับเลยนะครับ คือต้องทำงานสลับสองฝั่งสองฝั่งเนี่ยมันก็จะเป็นภาระพอสมควรกับอากาศในเมืองไทยนะครับ พอตอนนี้ก็ปรับมาเป็นคอมเพรสเซอร์ของ Apicool ซึ่งประสิทธิภาพของเขามันก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าของ แอล จี สักเท่าไหร่ คือทำความเย็นเร็วขึ้น พอทำความเย็นเร็วขึ้นนะครับ มันก็ตัดการทำงานเร็วขึ้น มาบวกกับตัว body ของตัว แปดสิบ ลิตรตัวนี้มันค่อนข้างฉนวนค่อนข้างหนา เก็บความเย็นได้นานอยู่แล้ว พอคอมเพรสเซอร์ทำงานตัดไว แล้วเก็บความเย็นได้นาน มันก็จะประหยัดพลังงานไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม นอกจากคอมเพรสเซอร์ที่ปรับมาแล้วนะครับ คือทำไมถึงปรับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์ แอล จี เนี่ย ถ้าลูกค้าหมดประกันหรือไม่มีประกันแล้วเนี่ย ถ้าต้องเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เนี่ย ค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างแพงนะครับ จะถ้าถ้าคิดง่ายๆก็คูณสองไปเลยจากคอมเพรสเซอร์ของ Apicool นะครับ อย่างเช่น ถ้าเปลี่ยนคอมของ Apicool เนี่ย ค่าคอมค่าแรงอยู่ สี่พัน กว่าบาทบวกลบนะครับ บวกลบ ถ้าเป็นของ แอล จี จะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทบวกลบ ซึ่งราคาจะค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่มันสูงขึ้นนิดหน่อย ไม่คุ้มกับราคาที่เราต้องจ่ายไปหมายถึงค่าซ่อมนะครับ แต่ถ้าซื้อจากซื้อคอมเพรสเซอร์ติดเครื่องมาอาจจะไม่ได้แพงเท่าตอนซ่อมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่ชอบใช้งานนะครับ แต่สำหรับผมก็คิดว่าคอมแบบนี้แล้วปรับใช้คอมแบบพิคูแต่ปรับขนาดขึ้นก็ค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับผมก็มาดูประสิทธิภาพการทำความเย็นนะครับ ของทั้งสองรุ่นอ่ะผมลืมเปิดภายในให้ดูนะครับ คือของไอ้ตัวสีเหลืองเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมที่นำความเย็นได้ไวอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นฝ้าความเย็นนิดหน่อยนะครับ ส่วนของ BCD80 ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝาเลย ฝาก็เปิดปิดอิสระนะครับ มีไฟส่องสว่างมาให้ด้วย แล้วตัว BCD เนี่ยมันจะดีตัวอย่างตรงที่ว่าเราจะเห็นจุดสองจุดตรงนี้ก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็ด้านล่างจะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ซึ่งจะมีไม่กี่รุ่นที่เขาฝังเซ็นเซอร์อยู่ในช่องแช่นะครับ ก็จะประมวลผลวัดอุณหภูมิได้ค่อนข้างแม่นยำวัดจากตัวช่องแช่เลย ซึ่งรุ่นทั่วไปเนี่ยจะไปฝังอยู่ในผนังนะครับ ก็ต้องใช้การชดเชยอุณหภูมิเอานะครับผม นี้มาดู ความเร็วในการทำความเย็นออกสตาร์ทเนี่ยคือเท่าที่ผมนั่งดูนะครับตอนตอน test เนี่ยคือ ผ่านไปประมาณสิบนาทีนิดๆเนี่ยตู้สีเหลืองเนี่ยทำความเย็นมาติดลบประมาณติดลบหนึ่งแล้วนะครับส่วนตัวของ อภิคูเนี่ยความเย็นจะยังอยู่ประมาณยี่สิบสององศา นะครับ ตอนนี้ เวลาผ่านไปเดี๋ยวผมให้ดูเวลาก่อนผมจับเวลาไว้ ตอนนี้เนี่ยเวลาผ่านไป อ่าเวลาผ่านไปประมาณสามสิบเจ็ดนาทีนะครับอาจจะไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าสามสิบเจ็ดนาทีอุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณเกือบสามสิบสามองศาเซลเซียสนะครับ ตู้สีเหลืองเนี่ยจะ ทำอุณหภูมิมาได้ติดลบสิบแปดองศาเซลเซียสแล้วนะครับ ตู้ด้านหลังก็จะติดลบสิบแปดเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนู่นก็สิบแปดเหมือนกันนะครับส่วนของอภิคูนะครับช่องซ้ายหรือช่องจอด้านบนนะครับ จะได้ติดลบสิบด้านล่างจะ หนึ่งองศานะครับก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณไอ้อย่างเครื่องหลังนะครับ ติดลบสิบสองกับห้าองศา ตู้นี้ติดลบสิบเอ็ด ติดลบสิบเอ็ดกับสี่องศานะครับก็ อย่างอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวนี้มันทำงานช่องเดียวแล้วด้วยระบบกำลัง คอมเพรสเซอร์การทำความเย็นของเขามันมันดีกว่าอยู่แล้วความเย็นในการออกสตาร์ทเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับผมเร็วทันใจแน่นอนเหมาะกับแช่ไอศครีมและต้องเปิดฝาบ่อยๆส่วนตู้นี้เนี่ยก็เหมาะกับใช้งานใช้ถ้าค้าขายเนี่ยก็อาจจะใช้แช่เย็นทั่วไปหรือว่าเน้นแช่แบบต่างอุณหภูมิ แช่ฟรีซตู้หนึ่งแช่เย็นตู้หนึ่งแต่ว่าไม่เน้นเปิดฝาบ่อยนะครับอาจจะเป็นการขนส่งนะครับหรือว่าใช้งาน ทั่วไปใช้ในรถตู้หรือในเรือก็ได้นะครับขนาดค่อนข้างใหญ่จุของได้เยอะนะครับ อ่า ก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจตู้เย็น ดี ซี ที่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ KTK SUPPLY นะครับเดี๋ยวลงรายละเอียดเอาไว้ให้ที่หน้าจอนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ